เดือนนี้แจกสูงวัยบัตรคนจน 800 อดใจรอเดือนหน้าข่าวดีแจกอีกคนละครึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 8 กันยายน 2568 แล้วก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับเดือนกันยายน 2568 นี้มีการแจกเงินกลุ่มสูงวัยบัตรคนจนส่วนในเดือนหน้าเดือนตุลาคมนี้คาดว่าแจกอีกคนละครึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารก่อนรับฟังข่าวดีก็ฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะคาดว่าเดือนตุลาคมเดือนหน้านี้นะคะจะมีการแจกเงินทันทีสำหรับโครงการคนละครึ่งจากทางพรรคภูมิใจไทยนะคะยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเลือกโครงการคนละครึ่งนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยค่ะซึ่งแน่นอนนะคะในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่รอข่าวดีในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะคะเฟสใหม่คาดว่าเริ่มต้นตุลาคม 2568 งบกลางกระตุ้นเศรษฐกิจ 25,000 ล้านบาทการคลังนะคะเดินหน้าคนละครึ่งหากได้รับอนุมัติจากทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.จะใช้เวลาเตรียมไม่นานไม่เกิน 30-40 วันและเริ่มใช้ในโครงการได้ในเดือนตุลาคม 2568 เกาะติดนะคะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งของนายกอนุทินซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นกำลังซื้อของประเทศแต่จะเพิ่มเรื่องสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้นสำหรับวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งไม่น่าจะมีปัญหามากนักเพราะเชื่อว่าการใช้จ่ายคนละครึ่ง 2568 เพียงแค่กดยืนยันสิทธิก็สามารถรับสิทธิใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับกันแน่ๆสำหรับคนละครึ่งกลับมาอีกครั้งนะคะก็อดใจรอกันนะคะในส่วนของเดือนนี้นะคะเดือนกันยายน 2568 ก็เป็นการแจกเงินของผู้สูงวัยบัตรคนจนผู้สูงวัยที่มีรายได้น้อยนะคะผูกพร้อมเพย์รอรับเงินได้เลยนะคะเดือนกันยายน 2568 นะคะ จะโอนเงินให้สูงสุด 800 บาทค่ะสำหรับกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ และต้องมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยค่ะ ซึ่งแน่นอนการโอนเงินในส่วนตรงนี้นะคะ จะโอนเงินให้รวดเดียว 800 บาท ซึ่งก็จะมีกำหนดการโอนเงินรอบแรกให้ในเดือนกันยายน 2568 ในส่วนของกลุ่มที่ได้รับเงินในวันแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มไหนเดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องทราบหลักเกณฑ์เงื่อนไขก่อนนะคะว่าใครมีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ได้รับเงิน 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือน รวมวงเงินสูงสุด 800 บาทต่อคน เริ่มโอนเงินวันที่ 16 กันยายน 2568 นี้นะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินในวันที่ 16 กันยายน 2568 นี้นะคะ จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2496 นะคะ กลุ่มนี้นะคะเตรียมรอรับเงินกันได้เลยนะคะ ในวันที่ 16 กันยายน 2568 ค่ะ ส่วนวันที่ 17 กันยายน 2568 สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2502 นะคะ และวันที่ 18 กันยายน 2568 สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2503 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2508 ค่ะ ก็เน้นย้ำนะคะ อย่าลืมนะคะผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของท่านให้เรียบร้อยก่อนรับเงินนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ได้รับเงินในวันที่ 16 กันยายน 2568 ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 11 กันยายน 2568 ค่ะ ใครที่ได้รับเงินในวันที่ 17 กันยายน 2568 ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 12 กันยายน 2568 ค่ะ ผู้ที่ได้รับเงินในวันที่ 18 กันยายน 2568 ต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 ค่ะ ส่วนคนที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์กับเลขแบบตัวบัตรประชาชนได้ เป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้ กลุ่มนี้นะคะสามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งแน่นอนใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะหรือจะไปติดต่อขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนคนที่มีสิทธิที่ยังไม่ได้แจ้งบัญชีพร้อมเพย์หรือต้องการแจ้งโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นให้รีบดำเนินการตามที่กำหนดเพื่อที่จะได้รับเงินทันเวลานะคะซึ่งแน่นอนนะคะตามที่แจ้งไปจะมีการโอนเงินให้3วันนะคะ16กันยายนถึงวันที่18กันยายน 2568 ถ้าท่านไม่ได้รับเงินในรอบนี้นะคะก็ต้องรอรับเงินในรอบเก็บตกค่ะซึ่งการโอนเงินรอบเก็บตกก็มี3ครั้งนะคะรอบที่1โอนวันที่24ตุลาคม 2568 รอบที่2โอนวันที่24พฤศจิกายน 2568 รอบที่3โอนวันที่24ธันวาคม 2568 ค่ะซึ่งก็ ยืนยันนะคะว่าควรผูกพร้อมเพย์ไว้ดีที่สุดนะคะผูกพร้อมเพย์ไว้ก่อนเลยนะคะจะได้พร้อมรับเงินที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือนะคะซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะเงินในส่วนตรงนี้อนาคตมีการแจกเงินให้กับคนไทยนะคะก็จะต้องโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขแบบตัวบัตรประชาชน13หลักอยู่แล้วนะคะผูกเลยก็ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามและไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะจะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ